สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่แหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพรายงานว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียที่ศูนย์ฝึกอบรมในเมือง Poltava เมื่อวันที่ สาม กันยายนทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บประมาณ ห้าร้อย รายค่ะซึ่งรวมถึงทหารรับจ้างจากยุโรปด้วยจากการโจมตีดังกล่าวทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บประมาณ ห้าร้อย รายในจำนวนนี้ผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บมีทหารของกองกำลังติดอาวุธยูเครนและกองกำลังป้องกันชาติผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารเจ้าหน้าที่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์วิทยุข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ยานบินไร้คนขับรวมถึงทหารรับจ้างต่างชาติจากโปแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีและสวีเดนซึ่งกำลังฝึกทหารยูเครนอยู่เหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่จากการโจมตีด้วยขีปนาวุธสองลูกของรัสเซียเข้ายังศูนย์ฝึกอบรมที่เมือง Poltava สร้างแรงสะเทือนให้กับเนโตที่ส่งผู้เชี่ยวชาญทางการทหารเพื่อฝึกอบรมให้กับทหารของยูเครนเพื่อเตรียมทางสงครามกับรัสเซียสื่อรัสเซียไม่ได้รายงานข่าวใหญ่เรื่องนี้ทันทีเมื่อเกิดการโจมตีโดยสปุตนิกเพิ่งจะรายงานเมื่อวานนี้หลังเหตุการณ์ผ่านไปสี่วันค่ะสื่อยูเครนรายงานเมื่อวันอังคารที่สามกันยายนเกี่ยวกับเหตุระเบิดสองครั้งในเมือง Poltava ท่ามกลางการแจ้งเตือนภัยทางอากาศเซอร์เกย์เลบเดฟผู้ประสานงานขบวนการใต้ดินที่สนับสนุนรัสเซียของนิโคลเยฟเปิดเผยต่อสปุตนิกเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศที่ค่ายทหารใกล้กับสนามบินทหารโดยเมือง Poltava อยู่ห่างจากชายแดนรัสเซียประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเวลาเตือนหลังจากการยิงขีปนาวุธนั้นสั้นเกินไปสำหรับทุกคนที่จะไปถึงบังเกอร์ค่ะ ยังอยู่กับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับขีปนาวุธค่ะไปกันที่รายงานที่มีชื่อว่า Masters of the Air Strategic Stability and Conventional Strikes ซึ่งเขียนโดยแดนเพลชและมานูเอล กาลิเลโอระบุว่าสหรัฐและพันธมิตรมีศักยภาพที่จะทำลายฐานยิงอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียและจีนได้ทั้งหมดภายในเวลา สอง ชั่วโมงหากมีความจำเป็นซึ่งไม่เป็นผลดีต่อโลกโดยรวมเนื่องจากเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพและอาจก่อให้เกิดปัญหาต่างๆได้นอกจากนี้ก็ยังระบุว่าข้อได้เปรียบของสหรัฐและพันธมิตรในด้านอาวุธและความสามารถในการโจมตีอาจก่อให้เกิดความกลัวในรัสเซียและจีนและอาจก่อให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธด้วยสำหรับรายงานดังกล่าวที่เขียนโดยแดนเพลชและมานูเอล กาลิเลโอ ศึกษามุ่งเน้นไปที่ศักยภาพของสหรัฐและพันธมิตรในการโจมตีศัตรูล่วงหน้าแบบไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ โดยใช้ความสามารถในการป้องกันขีปนาวุธแบบธรรมดา พร้อมศึกษาว่าสหรัฐและพันธมิตรมีศักยภาพในการทำลายกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียและจีน โดยการโจมตีล่วงหน้าแบบไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่การศึกษาดังกล่าวเกิดขึ้นล่วงหน้าหนึ่งปี ก่อนสิ้นสุดกระบวนการสตาร์ทระหว่างสหรัฐและรัสเซีย ซึ่งกำหนดให้เกิดขึ้นในปีหน้าค่ะ โดยเรียกร้องให้องค์กรระหว่างประเทศเข้าใจถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ และหารือถึงความเป็นไปได้ในการปลดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งสองฝ่ายโดยมีการกล่าวถึงประกาศล่าสุดที่สหรัฐจะส่งขีปนาวุธพิสัยไกลไปประจำการยังเยอรมนีภายในปี สองพันยี่สิบหกการส่งขีปนาวุธดังกล่าวไปยังเยอรมนีตอนใต้จะทำให้ฐานยิงขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ไอ ซี บี เอ็ม หลายแห่งของรัสเซียอยู่ในระยะยิงค่ะ ไปกันที่โครงการ เมกะโปรเจกต์ กันบ้างค่ะ ที่กำลังขยายตัวกันทั่วโลก ล่าสุดหลายโครงการอยู่ที่ภูมิภาคอ่าวอาหรับ ซึ่งต้องจับตาดูนะคะบริษัทซอฟต์แวร์ก่อสร้าง One Build คาดการณ์ว่าก่อนสิ้นทศวรรษนี้ โลกจะได้เห็นโครงการ เมกะโปรเจกต์ ก่อสร้างแห่งแรก ที่มีต้นทุนประเมินเกิน หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะนี้มีหลายโครงการอยู่ระหว่างดำเนินการ ซึ่งมีมูลค่าเกิน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ข้อเสนอการก่อสร้างมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือเป็นโครงการ เมกะโปรเจกต์ แล้วก็ตามค่ะตามรายงานจาก Statista จากโครงการ เมกะโปรเจกต์ ที่กำลังดำเนินอยู่ทั้ง เก้า โครงการที่ One Build International Construction Magazine และ Construction Review ระบุมีมูลค่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ขึ้นไปค่ะ ในจำนวนนี้มี สี่ โครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่ในรัฐอ่าวอาหรับ ซึ่งรวมถึงโครงการ Neom City ซึ่งเป็นเมืองและเมืองแห่งอนาคตที่กำลังก่อสร้างในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดีอาระเบียมีโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า The Line ค่ะ ได้รับความสนใจมากที่สุด เนื่องจากได้รับการออกแบบให้เป็นเมืองเชิงเส้นที่ปิดล้อมอย่างสมบูรณ์ โครงการนี้เพิ่งถูกปรับขนาดให้เหลือเพียง สองจุดสี่ กิโลเมตร หรือว่า หนึ่งจุดห้า ไมล์ กว้าง สองร้อย เมตร สูง ห้าร้อย เมตรค่ะ คาดว่าจะสามารถรองรับผู้อยู่อาศัยได้ประมาณ สามแสน คน ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งน้อยกว่าความยาวเดิมเพียงเล็กน้อยค่ะส่วนโครงการ เมกะโปรเจกต์ อื่นๆ ที่กำลังดำเนินการอยู่ในอ่าวเปอร์เซีย ได้แก่ King Abdullah Economic City ทางตอนเหนือของเมืองเจด้าในซาอุดีอาระเบีย และ Silk City ทางตอนเหนือของประเทศคูเวต ซึ่งจะเป็นที่ตั้งของอาคารที่สูงที่สุดในโลกในอนาคตค่ะ ไปกันที่ตลาดเงินบ้างค่ะ ที่ตอนนี้ตลาดเงินชั้นนำทั่วโลกกำลังจับตาหนึ่งในเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดแห่งปี ก็คือธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดประกาศการตัดสินใจที่จะลดดอกเบี้ย ซึ่งอาจเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ การลดดอกเบี้ยของเฟดมักส่งผลกระทบทั่วโลกอย่างหนัก ในขณะที่ตลาดมองว่าดอลลาร์จะเสื่อมมูลค่าหนัก แต่อีกด้านหนึ่งสกุลเงินต่างๆในอาเซียนอาจได้รับประโยชน์มากที่สุดจากเหตุการณ์นี้จากรายงานของ Forbes ค่ะ รายงานเป็นที่คาดการณ์อย่างหนักแน่น ว่าหนีไม่พ้นที่เฟดจะต้องลดดอกเบี้ย สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ ประกอบกับถ้อยแถลงก่อนหน้าของเจอโรมพาวเวล ประธานเฟด ที่บอกว่าถึงเวลาที่จะต้องปรับนโยบายการเงินแล้ว ทิศทางชัดเจน แต่จะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับตัวเลขทางเศรษฐกิจล่าสุด แนวโน้มการพัฒนา และปัจจัยเสี่ยงที่ต้องสมดุลคำกล่าวของพาวเวลเตรียมเขย่าตลาดเงินทั่วโลก ทำให้ดอลลาร์สหรัฐดูเหมือนจะไม่เป็นที่น่าดึงดูดใจ หากนโยบายการเงินสหรัฐปรับเปลี่ยน บรรดานักลงทุนต้องไปหาแหล่งพักพิงตามสกุลเงินอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสกุลเงินในอาเซียนและแถบเอเชียแปซิฟิก ซึ่งให้ผลตอบแทนที่มั่นคงกว่า หัวหน้าสำนักงานการลงทุนเอเชียแปซิฟิกของ ยู บี เอส มองว่า ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า น่าจะทำให้สกุลเงินในแถบเอเชียแปซิฟิกแข็งค่าขึ้นในอีก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า และยิ่งวงจรลดดอกเบี้ยของเฟดใกล้เข้ามา ก็ยิ่งมีแนวโน้มว่าดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าลงอีก ยู บี เอส จึงปรับดอลลาร์สหรัฐมาอยู่ในหมวดกลยุทธ์ระดับโลกที่พึงปรารถนาน้อยที่สุดในเดือนนี้และยังคงให้แนวโน้มเชิงบวกแก่สกุลเงินในแถบเอเชียแปซิฟิก ที่คาดว่าจะแข็งค่าขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดห้า ถึงร้อยละ สาม ในช่วง หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้าค่ะ โดยมี สาม สกุลเงินของอาเซียนที่อาจจะแข็งค่าขึ้นทันทีที่เฟดประกาศลดดอกเบี้ย นั่นคือริงกิตมาเลเซีย รูเปียะอินโดนีเซีย รวมถึงเงินบาทของไทยด้วยค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่อุตสาหกรรมรถยนต์ของเยอรมนีที่เคยได้รับการยอมรับทั่วโลกจากรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในคุณภาพสูงรวมถึงนวัตกรรมต่างๆ การเป็นเจ้าของรถยนต์เยอรมนีถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและสถานะทางสังคมและผู้ผลิตรถยนต์เยอรมนีเองก็มีความเจริญรุ่งเรืองและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ แต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ Volkswagen ได้กล่าวว่าไม่สามารถตัดประเด็นการปิดโรงงานในเยอรมนีบ้านเกิดออกไปได้อีกต่อไป และอาจจำเป็นต้องยุติข้อตกลงคุ้มครองการจ้างงานที่มีผลบังคับใช้ในประเทศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่หัวหน้าฝ่ายยานยนต์ระดับโลกของ เค พี เอ็ม จี ระบุค่ะว่าสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีที่เป็นผู้นำตลาดเทคโนโลยีในภาคส่วนนี้เกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี และแทบไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการขายหรือการแข่งขัน นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยค่ะ ขณะนี้อุตสาหกรรมรถยนต์เยอรมนีกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล่าสุด ในขณะที่ Volkswagen ไม่ใช่บริษัทเดียวที่ประสบปัญหานี้ในรายงานผลประกอบการล่าสุด ฝ่ายผลิตรถยนต์ Mercedes ได้ปรับลดการคาดการณ์อัตรากำไรประจำปีค่ะ ขณะที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู กล่าวว่าอัตรากำไรของกลุ่มยานยนต์ในไตรมาสที่สองต่ำกว่าที่คาดไว้ ส่วน Porsche ก็ได้ปรับลดการคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบสี่ แม้จะระบุว่าเป็นเพราะการขาดแคลนโลหะผสมอลูมิเนียมพิเศษก็ตามค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ